มีประกายเสียดฟ้า มหานาทีกันกลา มีสกินหมื่นแสนไพร่พ้นขวางทางไม่เคยสนใจ ต่อให้เป็นกองทัพ ไม่คิดว่าหยุดฉันได้ ต่อให้จอมคาถาร้ายมนต์บังตาซ่อนเธอไว้ จะคว้าเธอมาครอบครอง จะขอทุ่มเททั้งหัวใจ สยบทุกคำคนสะกดไว้ทุกสายตาเหยียดพิสูจน์ให้คนทั้งโลกได้รู้รักเธอกว่าใคร สะบดใส่คำท้าทาย สะท้อนถึงความตั้งใจ สะกิดให้เธอได้รู้ว่าฉันต้องการเธอมันแนบกายสะบัดทุกการเหนี่ยวรั้ง เสมือนว่าลมหายใจ สงบจบลงตรงนี้ถ้าไม่ได้เธอ มากอดไว้ จะคว้าเธอมาครอบครอง จะขอทุ่มเททั้งหัวใจ สยบทุกคำคนสะกดไว้ทุกสายตาเหยียดพิสูจน์ให้คนทั้งโลกได้รู้รักเธอกว่าใคร ต่อให้ขวางทางอยู่นับล้านคน กลัวที่ไหน ลงมือทำให้เห็นแม้มันยากเย็นสักแค่ไหน จะคว้า สยบทุกคำคน ทุกสายตาเหยียดพิสูจน์ให้รู้ทั้งโลกว่าฉันรักเธอจะคว้าเธอมากอดไว้ จะขอทุ่มเทให้เธอทั้งหัวใจ พิสูจน์ให้คนทั้งโลกได้รู้รักเธอกว่าใคร เกินกว่าใคร Yeah yeah yeah.
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สะกดทัพครับโอ้โหสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
นะฮะ
สวัสดี
ครับ
ทุกท่านครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
เชิญ
ต้อง
ครับ
ด้านหน้าเลยครับ
เกิดอะไรขึ้นแน่ๆพวกคุณถึงมาหัวเราะอะไรกันขนาดนี้
โอ้
เออ
โหเชิญด้านหน้าเชิญด้านหน้า
เชิญค่ะเชิญ
เข้าผิด
ครับสวัสดี
ค่ะ
ท่อนฮะ
โตโน่
เชิญเลย
โอ้แต่มันใหม่มากเพลงนี้ต้องยอมรับแต่ต้องบอกเลยว่าให้เกียรติมากรายการ
ครับ
มันอะ
เราตั้งแต่ย้ายสตูมานี่คือวงล็อกวงแรกเลยนะที่ขนมาโชว์บนเวทีนี้
ขอบคุณครับ
แบบเต็มวงมันสุดๆ คุณโตโน่
ขอบคุณครับ
ฮะ
เรามาแนะนำสมาชิกทั้งหมดกันก่อนดีก้ว่าเนาะ
ได Tono and The Dust ครับเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงสมาชิกใหม่โตโน่ไม่ต้องแนะนำเนอะทุกคนรู้จักกันทั้งประเทศอยู่แล้ว
ครับผม
เริ่มจากฝั่งนี้ครับเอาเชิญเลยครับ
ครับสวัสดีครับฝุ่นมือกีตาร์ครับ
ฝุ่นมือกีตาร์นี่สมาชิกเกั่า
คร บ
ครับ สวัสดีครับ ผมนัทเมเรครับ
พี่นัทมือเบส
ครับ
ครับผมเท่กลองครับ
เท
นี่
สวัสดีครับฮอตครับคีย์บอร์ดครับ
กอง
มีทั้งเท่ทั้งฮอต
สวัสดีครับผมซันครับ
ครับคุณซานโอเค
โอ้โหซิงเกิลนี้คือเดือดเหมือนเดิมเป็นสไตล์คุณเลยสะกดทัพเห็นบอก <laughs> ทำไมอะ
เหนื่อยครับ
ก็ร็อกไงเขาร็อกก็คุณดูเขาขนาดนั้น
เหนื่อยแล้ว <laughs> ใช่
มัน
จัดเต็มแต่วันนี้ไม่ได้ใส่ขาเดฟไงวันนี้อาจจะยกลำบากนิดนึง
มัน
ฮะฮะ
นะคะแต่ว่าทีนี้บอกว่าที่มาของเพลงนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากการที่คุณพาแม่ไปดูโขนเหรอ
ใช่ครับไปดูโขน ตอนสะกดทัพอะครับ
เอ้ย
อ๋อเหรอ
ที่เพิ่งจัดไปเมื่อประมาณปีที่แล้วครับ
ฮะ
แล้วรู้สึกว่าชอบกับคำไทยๆที่ชื่อว่าสะกดทัพด้วยแล้วก็ชอบตอนที่หนุมานเขาต้องแบบ ไปหักด่านต่างๆเพื่อไปตามตัวพระรามอะแล้วเรานึกถึงว่าเวลาเรา
ครับ
ถ้าเรารักใครสักคนนึงอะไรเงี้ยเรา ถ้าเราไม่ได้ดีพร้อมไม่ได้เพียบพร้อมอ่ะมันคงต้องผ่านหลายๆด่าน นึกถึงความรักของเพื่อนๆของตัวเราเองหรือของแบบ หลายๆคนที่เราได้ยินมาว่ากว่าเขาจะสู้เพื่อได้แบบ
มันก็ต้องฝ่าฟันน่ะ
ได้ ใช่ได้หัวใจของผู้หญิงที่เขารักมันคงจะต้องแบบ ต้องเจอกับทั้งหลายๆเรื่องฮะเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องเพื่อนเรื่องพ่อแม่
ใช่ เพื่อน เรื่องพ่อแม่
ใช่ใช่
หลาย
พ่อ
ใช่
ด่านหลายด่าน
แม่พร้อมกันเลย
ใช่
ดูเหมือนกับว่าเพลงนี้จะร็อกแต่จริงๆมีความโรแมนติกซ่อนอยู่ในนั้นเนาะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ถือว่าเป็นการมาร่วมงานกับค่ายเพลงข้าวสารเพลย์ด้วย
ครับ
ค่ะ
ครับ
มันเป็นไงมาไงไหนเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ที่ผ่านมาเราทำกันเองมาตลอดครับแต่ว่าครั้งเนี้ย ได้มีโอกาสร่วมงานกับค่ายเพลงก็คือข้าวสารครับก็ดีใจที่แบบทางข้าวสารให้โอกาสด้วยแล้วก็
ครับ ฮะ
ส่งผู้รู้หลายๆคนมาช่วยกัน
ฮะโหมีพี่หมูบิ๊กแอดมีเอามาระดมกันหมดเลย
ใช่
ครับ
ใช่มีแมงโก้ทีมอะไรอย่างงี้
นะ
ใช่ครับใช่ครับ
ด้วยใช่ไหมคะถามใน part ดนตรีบ้างดีกว่า
พี่
ตอนนี้รู้สึกว่าแบบโอ้โหมันเต็มวงมันยิ่งใหญ่มากขึ้นใน
ซัน ใช่
part ดนตรีนี่มีอะไรพิเศษเพิ่มเติมไหม
ครับ จริงๆเราได้น้องคีย์บอร์ดเข้ามาเพิ่มอะครับก็จะมี sound ดนตรีที่มัน มีคีย์บอร์ดเข้ามามันก็จะดูใหญ่ขึ้นกว่าปกติ
ครับ
แล้วกีตาร์ของพวกคุณอะ
ฮะ
ครับ
เหมือนเดิมกีตาร์โซโล่ลายสองคู่นี้
ก็เหมือนเดิมครับยัง
อะไรอะหัวเราะอะไร
หนักหน่วงเหมือนเดิม
ฝุ่นซันก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้ว
ใช
ครับ
เหมือน่เดิมเพิ่มเติมที่อายุครับ
แต่ถ้าจะเพิ่มมากกว่านี้เดี๋ยวคนจัดงานต้องจ้างสนามฟุตบอลแล้วนะครับมันจะยืนกันไม่พอแล้วนะ
แก่ขึ้นเหรอ
ครับ
สมาชิกใหม่อะสมาชิกใหม่มือกลองตัวเล็กสุดด้วย
ครับ ครับ
ยังไงเป็นไงมาไงเรามาอยู่กับโตโน่ and The Dust
ก็
เราต้องตีหนักแน่นขึ้นไหมหรือยังไงจากที่เราเคยเป็น
ได้ไง
ใช่ครับแรกๆก็น่าจะโดนเรื่องพละกำลังครับ
ใช่เพราะว่าดูทุกคนเขาเดือดหมด
ใช่ เพราะว่าเพลงที่เล่นก็เป็นเพลงที่หนักๆกันด้วยอะไรเงี้ยครับ
เราต้องใส่หมด แล้วเราทำไงครับก็เลย
ก็ไปเตะบอลเพิ่มครับ <laughs> ไม่ใช่ครับ
ค รับ
ออกกำลังกายเลยอ่ะ
ไปเตะบอลเพิ่ม คุณไปกินผักขมก่อนไหมกล้ามจะได้แบบ
ไม่ซ้อมซ้อม
เตะบอลเพิ่ม
เขาชวนคุณไปเหรอคุณโตโน่อ่ะ
ครับผม
อ๋อค่ะ
ชวนครับผมชวนแต่
เตะ
ทั้งวงเลยไหม
ว่า ก็จะเป็นซันฮะแต่ว่าหลายๆคนเขาก็จะมีงานเป็นของตัวเองด้วยครับบางคนก็อาจจะไม่
อ๋อ
เอาจริงคุณอย่าไปชวนโตโน่เลยเขาจะมีเวลาเหรอเดี๋ยวเขาก็ไปเก็บขยะเดี๋ยวเขาก็ไปว่ายน้ำเดี๋ยวเขาไปเล่นหนังเขาไม่แทบจะไม่มีเวลาแล้ว
ได้ไปเตะ
ใช่คุณจะมีโปรเจกต์อะไรเร็วๆนี้อีกไหมที่จะแบบ
ตอนนี้ยังนะครับอยากจะทำเรื่องเครื่องมือแพทย์ที่เราอยากจะส่งให้ทางฝั่งท่าแขกคำม่วนแล้วก็ฝั่งนครพนมให้เสร็จก่อนเพราะว่ามันมีหลายอย่างแล้วก็หลายชิ้นที่เราต้องสั่งจากต่างประเทศ
โอ้ ครับ
อืม
ครับต้องใช้เวลาครับ
นะก็ติดตามได้แต่ว่าอีกหนึ่งอย่างใน
ค่ะ
MV ก็ไม่พูดถึงไม่ได้เพราะในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้สะกดทัพครับได้สาวสวยซาบิน่าเดอะเฟส
ค่ะ
ใช่ฮะใช่
มาแสดงด้วย
ครับ
มันยังไงมายังไงเนี่ย
เห็นบอกเขาลงทุนต้องไปเรียนแบบเต้น contem เลยใช่ป่ะ
contemp เลยอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
มันเป็นยังไงคุณแล้วทำไมถึงต้องแบบมีการแบบโอ้โห contem อะไรขนาดนี้
คือด้วยความหมายของเพลงด้วยครับบางทีความหมายถ้า เพลงพวกผมมันเป็นเพลงแนวหนวกหูอ่ะนึกออกไหม
ไม่มันเป็นร็อกมันเป็นร็อก
แล้วบาง ทีถ้าเกิดว่าแบบ แต่ถ้าเราได้ฟังความหมายหรือว่าเนื้อหาของแต่ละท่อนจริงๆอ่ะมันมี ผมว่า มันมีความหมายที่ดีมากๆเลยก็เลยต้องให้แบบซาบีน่าช่วย
ทำให้มัน soft ลง
ใช้การเคลื่อนไหวของร่างกายเป็นตัวช่วยเล่าเรื่อง
เฮ้ย
ให้มัน soft
ด้วยอะไรเงี้ย
ผมชอบคือด้วย
ใช่ป่ะ
part ดนตรีของเขาที่มันหนักแต่เวลาฟังแล้วมันฮึกเหิมซาบิน่าเอา contem เข้ามาใส่เพื่อให้มันดูอ่อนลงนะฮะมันทำให้เป็นการผสมผสานที่ลงตัวเพราะนั้นอันนี้ผมว่าอยากให้ทุกคนได้ฟังถ้าจะไปออกรบฟังเลยเพลงโตโน่สะกดทัพ
ใช่ฮะใช่ ใช่ใช่
ออกไปทำงานอะไรเงี้ย
มันบิ้วมันบิ้ว
มันฮึกเหิมดีเอ้า
ใช่ค่ะอันนั้นแล้วขอแบบตอนฝากอ่ะขอฝากแบบบิ้วบิ้วหน่อยได้ไหมคะ
โอ้โห
ให้มันเหมาะกับแบบว่าเพลงของคุณมันมาขนาดนี้แล้วอ่ะกัดปากเลยมา
อ่ะทุกคนเลยเอาใครแบ่ง part กันไปใครก่อนดีอ่ะพี่
เออ
มันจะตลกผมว่ามันจะออกทางตลก
ฝุ่น พี่ฝุ่นจัดหน่อยพี่ฝุ่น
ไปดูผมเดี๋ยวมันจะออกทางตลก
เราอย่าทิ้งความตลกของเรา
จัดหน่อย เอาพี่ฝุ่น
ฝากเพลงนะครับ
ฝากเพลงเลย
ก็ฝากเพลงสะกดทัพของพวกเราด้วยครับผม
ดุดัน เออ
ได้เอาพี่โน่อ่ะต่อมา
ก็ฝากเพลงสะกดทัพกับพวกเราด้วยนะครับ
โน่คุณจะมาอย่างนี้ไม่ได้นะเอาซะหน่อยช่อง
ครับ
YouTube
ทาง
ผมก็ทุกคนครับพวกเราก็ตั้งใจมากๆนะครับนี่เป็นอัลบั้มที่2นะครับแล้วก็เป็นเพลงแรกของเรานะครับชื่อเพลงว่าสะกดทัพนะยังไงก็ไปลองฟังกันดูนะครับขายของหน่อยนะครับ
นะติดตามได้ใน YouTube นะครับข้าวสารเพลย์เนาะสะกดทัพจาก
ค่ะ
Tono and The Dust นะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ
อ๋ออีกอย่างพี่คิว
ต่อ
ชอบไม่ชอบยังไงก็เม้นบอกได้เลยครับใช่ครับจะได้เอาไปพัฒนาครับ
เม้นได้ นะครับผม ใช่ครับโน่จะไปหาถึงบ้านเลยนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับทุกคนครับขอบคุณครั
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ